เอาล่ะครับก็สวัสดีเพื่อนทุกคนด้วยนะครับอยู่กับผม Idiot TV นะก็มีกาชาใหม่มานะสิ่งอื่นที่น่าสนใจเนี่ยนอกจากชุดที่บวก Attack 1% เมื่อปลดล็อกแล้วนั่นก็คือเจ้า กระเป๋า monster ตัวนี้ครับผม คือมันน่าสนใจตรงไหนมันน่าสนใจตรงที่ว่ามันใส่ในส่วนหลังนั่นก็คือแทนส่วนปีกนั่นเองและสิ่งที่มันบวกก็คือ damage ต่อ monster ธาตุไฟ 10% และได้รับ damage จาก monster ธาตุไฟลบไปอีก 10% ซึ่งแม่งบวกคุณสมบัติเหมือนล่มเลยเว้ยแต่คือแค่ใส่อีกที่หนึ่งคือใส่ที่หลังเฮ้ยแล้วมันดียังไง อย่างที่เพื่อนๆหลายๆคนรู้ครับผมในอนาคต patch ที่จะเข้ามาถึงเนี่ยบอสที่ใหญ่ที่สุดนั่นก็คือบอส Kaho และมันก็เป็นบอสธาตุไฟ นั่นก็คือแบบ ไอกระเป๋าเนี้ยแหละมันเอาไว้ตีธาตุไฟโดยเฉพาะเลยเอาง่ายๆคือแบบแม่งเอาไว้ตีธาตุไฟโดยเฉพาะเลย ก็ มา เดี๋ยวลองดูกัน ว่า มันจะ แบบรุนแรงแค่ไหน นะผมขอเอาไป test กับเอ็ดการ์ก็แล้วกันนะเพราะว่ามันเป็นมอนบอสธาตุไฟ ที่มีอยู่ตัวเดียวในตอนนี้ดีกว่าก็ว่าได้ มาครับก็ เดี๋ยวเราไปทดสอบกันที่ หอคอยนะก็ไปตีเอ็ดการ์ละกันเพราะว่ามันเป็นบอสธาตุไฟตัวเดียวใน patch นี้ ก็ผมกดยาตีบอสแบบ ปกติเลยนะ มาเดี๋ยวอันนี้ลองปีกแดงก่อนเดี๋ยวถอดออกจากคอสก่อน มา ก็กดยาตีบอสปกติเลยแล้วเดี๋ยวมาลองกับเอ็ดการ์กันเพราะว่ามันเป็นบอสธาตุไฟ เพียงตัวเดียวกูจะพูดซ้ำทำไม ก็ปีกแดงเนี่ยผมมี off strength 5นะแต่ยังไงผมก็คิดว่ากระเป๋าเนี่ยมันน่าจะแรงกว่าอยู่แล้วนะเพราะว่ามันตั้ง 10% เดี๋ยวมาดูกันว่าปีกแดงจะแทงเท่าไหร่นะ เพราะว่าเอ็ดการ์เนี่ยผมก็ไม่เคยแทงเหมือนกันไปไม่ค่อยทันครับไปบางทีไม่เจอตายแล้ว ดูที่165นะเอ็ดการ์165มา เดี๋ยวเราไปลองกระเป๋ากันเพื่อ เป็นการแบบช่วยเพื่อนๆตัดสินใจว่าแบบมันน่าลงทุนหรือเปล่าเพราะว่าในอนาคตเนี่ยบอส Kaho เนี่ย มันก็ต้องแบบ เป็นบอสที่ของแพงที่สุดอยู่แล้วอะถูกปะเพราะว่าแม่งเป็นบอสที่แบบว่า โหดที่สุดอะของมันก็ต้องแพงอยู่แล้ว มา เมื่อกี้ 1,650,000 นะอันนี้เท่าไหร่ผมขอสักล้าน 8ถึงไหมไม่น่าถึงนะเดี๋ยวลองดูกันว่าเท่าไหร่ โอ้175เลยครับผมแรงกว่า 100,000 เลยนะ คิดดู ว่าแบบตอนนี้แทงแค่ล้านกว่าๆแม่งยังแรงกว่า 100,000 เลยอะแล้วถ้าเกิดว่าแบบเราแทง2ล้าน3ล้านอย่างเงี้ย4ล้านหรือ damage 2ล้าน3ล้าน4ล้านเนี่ยมันจะแรงกว่า 3-4 แสนเลยนะก็ต้องบอกว่ากระเป๋าเนี้ยแม่งโคตรแจ่มเลยแล้วคือนี่ยังไม่ได้ op อะไรเลยนะยังแรงกว่า 100,000 เท่ากับว่าบอส Kaho มาเนี่ยกระเป๋าเนี้ยแม่งกินขาดแน่นอนแบบกินขาดสุดๆเลย ก็คือแบบ สำหรับใครที่ วางแผนจะเล่นระยะยาวนะอันเนี้ยผมบอกก่อนเลยผมไม่ได้ตั้งใจจะสุ่มได้ไอ้กระเป๋าใบเนี้ยคือผมสุ่มแล้วแม่งไม่ออกชุดเว้ย ผมเลยได้กระเป๋ามาก่อนแล้วเลยได้ชุดนะก็ถือว่าแบบเป็นโชคดีของผมที่ว่าไม่ต้องไปตามหาเพิ่มเพราะถือว่ามันค่อนข้างที่จะดีเลยทีเดียวกระเป๋าใบเนี้ยก็อย่างที่เห็นแทงเอ็ดก้าแรงขึ้นมา 100,000 เลยนะ 100,000 เนี่ยไม่ใช่เล่นๆนะครับแบบเยอะมากนะ แต่บอสตัวอื่นนะที่ไม่ใช่ธาตุไฟยังไงมันก็แน่นอนอ่ะปีกแดงก็ดีที่สุดอยู่แล้ว ก็ใครสนใจเนี่ยอยากไปสุ่มตู้กาชาเนี่ยแนะนำเลยครับเติมเงินกับสปอนเซอร์ของผมสิครับไม่เกลือแน่นอนนะดูจากผมนี้ฟงแฟร์เต็มตัวเลยและที่สำคัญนอกจากไม่เกลือเนี่ยรับประกันแน่นอนครับผมไม่มีการโดนโกงโอนแล้วไม่เติมให้ ไม่มีการ refund ย้อนหลังอย่างแน่นอนเพราะว่า ร้านค้าเจ้านี้เนี่ยเป็นมืออาชีพนะมีประวัติมาตั้งแต่ Ragnarok ในคอมพิวเตอร์แล้วที่สำคัญนะแม่ค้าน่ารักด้วยไม่เชื่อลองไปดูได้ครับยังไงก็ช่วยอุดหนุนสปอนเซอร์ของผมหน่อยแล้วกันนะ โอเคคลิปนี้ก็เป็นคลิปรีวิวสั้นๆอีกหนึ่งคลิปนะสำหรับไอเทมที่มาใหม่นะยังไงผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ให้ผมด้วยนะแล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบาย
Baby, you're the one for me. Baby, you were meant for me. I'm madly in love with you. Baby, you're the one for me.